สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลแนนและเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยันมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด EF514 MU คันนี้นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดอุปกรณ์ หน้าแล้วก็มีอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่นะครับผม ยางใหม่4เส้นสวยๆครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 59 แล้วครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด EF514 MU คันนี้นะครับ เรามาดูตัวรถรอบๆกันครับผม เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมพร้อมใช้งานครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหา รถ ไถยันมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด EF514 MU คันนี้นะครับผม เรามาดูด้านหลังครับ เผาวิดีโอสวยๆครับ แล้วก็ แขนยกแน่นๆครับผม ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ ไม่มีรอยก่อนสนิมนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งาน ยี่ห้อยันมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด514 MU คันนี้นะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813655997 0816055237 นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับผม เรามาฟังเสียงเครื่องและดูการขับเคลื่อนของรถคันนี้นะครับผม เสียงเครื่องนี้สตาร์ทง่ายๆครับ ระบบไฮดรอลิกดีครับผม เรามาดูการขับเคลื่อนครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม คุณลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจรถไถยันมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด MU 514 คันนี้นะครับผม EF 514 MU คันนี้นะครับ รถคันนี้มาในราคา 425,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ